ผมเห็นข่าวคุณชัยชนะให้สัมภาษณ์นะฮะบอกว่าเสนอให้รัฐบาลเนี่ยขยายนอกจากฝั่งเมียนมาที่ได้ตัดไฟไปแล้วเนี่ยขอไปที่ฝั่งสปป.ลาวแล้วก็ฝั่งกัมพูชาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ข้อข้อมูลที่คุณชัยชนะมีเนี่ยมันยังไงบ้างฮะทั้งฝั่งสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชาฮะ
คือคืออย่างนี้ครับคือตอนนี้รัฐบาลเนี่ยสั่งตัดไฟฝั่งชเวโกโกที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับพม่านะครับ
ครับ ครับ
เมืองเมวดีนะครับแต่ว่าผมมองว่าวันนี้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
อืม
มันไม่เกิดเฉพาะประเทศพม่ามันมีประเทศกัมพูชาแล้วแล้วก็สามเหลี่ยมทองคำที่ประเทศลาวนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยควรทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมสามประเทศนะครับว่าจะควรจะต้องมีมาตรการในการป้องกันเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
ครับ
เราเห็นได้ว่าเมื่อต้นต้นปีที่ผ่านมานะครับประเทศจีนนะครับเขาก็ร่วมมือ กับประเทศประเทศพม่านะครับที่ ที่ไปเข้าไปตรวจค้นที่ อาคารหมายเลขเก้านะครับเมืองเล้าไก่นะครับก็ปราบปรามได้แล้วก็ไปไปไปตรวจค้นที่
ครับ
คิงโรมันนะครับก็ปราบปรามได้ผมคิดว่านอกจากในการตัดไฟตัดน้ำ
ครับ อืม
แล้วก็ตัดเรื่องระบบน้ำมันที่ประเทศที่เกี่ยวข้องได้นะครับ
ครับ
ก็ ก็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 สามารถตัดได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า
อืม
เพียงเพียงว่าวันนี้ในการดำเนินการทั้งหมดในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็ต้องปราบปราม ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันสามประเทศว่า
อืมอืม
ออฟฟิศไหนที่ทราบว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็ต้องปราบปรามได้อย่างเร่งด่วน
ครับ
ต้องปราบปรามอย่างจริงจังได้ได้ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนอกจากการหลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วมีการค้ามนุษย์ข้ามชาติการฆ่าคนอ่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติก็มีก็เกิดขึ้นอยู่ที่เราได้รับทราบอยู่ครับผม
ครับ อืม ครับครับแปลว่าเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเองไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่หรือว่ากรรมาธิการไหนก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เห็นตรงกันหมดใช่ไหมกับมาตรการของรัฐบาลในขณะนี้
ผมผมคิดว่าไม่คงแต่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับเป็นพรรคฝ่ายค้านก็เห็นด้วยเรื่องนี้นะครับเพราะว่านี้เป็นอาชญากรรมข้ามชาติจริงๆเพราะเราเห็นว่าต่างชาติที่โดนหลอกไปประเทศที่สามก็มีอยู่เยอะเหมือนกันครับผม
ครับ <laughs> ครับ อืมอืมอืมเอ่อ จากรายงานของทางกรรมาธิการตำรวจที่ทางคุณชัยชนะเป็นประธานอยู่เนี่ยนะหลังจากที่ตัดไฟฝั่งเมียนมาไปเมื่อวานนี้เนี่ยเอ่อเรามีรายงานเพิ่มเติมหรือยังฮะเพราะว่ามีนักข่าวหลายสำนักเลยฮะตอนนี้เริ่มรายงานมาแล้วว่าโอเคผลกระทบกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยน่าจะมีไม่มากก็น้อยแหละแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เองเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีการทบทวนมาตรการอะไรต่อไปไหมฮะในมุมของคุณชัยชนะฮะ
ผมคิดว่าชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยครับใกล้เคียงเนี่ย
อืม
ก็มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าในชเวงกอโกเนี่ย
ครับ
ประเทศเมลดีเนี่ยนะครับ ก็มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะจริงๆนะครับ
อืมอืม
สิ่งหนึ่งเราก็ต้องอดทนเรื่องนี้ไว้ได้นะครับเพราะว่าไม่นั้นมันจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ
ครับครับครับในในส่วนของกรรมาธิการเองเดี๋ยวจะมีการประชุมหรือว่าเรียกใครมาพูดคุยชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหมฮะ
เรามีข้อมูลอยู่แล้วหลังจากนี้เราจะลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับในประเทศในฝั่งของแม่สอดนะครับ
อืม
ที่ติดต่อกับประเทศพม่านะครับ
ครับครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบถนนรัชดาถนนบรรทัดทองนะครับแล้วก็ ถนนสุทธิสารและก็ อาร์ ซี เอ นะครับ วันนี้ที่เรามีข้อมูลก็คือเสี่ยวมานะครับเป็น เป็นผู้จัดการคอลเซ็นเตอร์ใหญ่อยู่ที่ตึก ยี่สิบห้า ชั้นนะ tower ยี่สิบห้า อยู่ที่กัมพูชานะครับ
ครับ
ก็ต้องตรวจสอบไม่ได้ว่าเส้นทางการเงินของ ของร้านคนจีนที่อยู่ใน ในถนนสามเส้นนี้ฮะว่ามีใครมีเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับไปเชื่อมโยงหรือเปล่าเพราะว่าที่เราได้ข้อมูลมาก็คือเสี่ยหมานะครับอ่าเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้เป็นคนเป็นเป็นผู้บริหารใหญ่แล้วก็
ฮะฮะ
เป็นคนที่ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ก็ต้องไปเชื่อมโยงว่าเส้นทางการเงินว่ามีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับร้านใครที่ไหนบ้างนะครับผม
อ๋ออ่ะมีมีที่ไหนบ้างฮะบรรทัดทองใช่ไหมฮะ
บรรทัดทองรัชดาแล้วก็แล้วก็ อาร์ ซี เอ ครับผม
รัชดาแล้วก็ อาร์ ซี คือพอดีออฟฟิศสตู The Standard นี่ อาร์ ซี เอ พอดีเลยฮะ
อ่าใช่ครับสตูเดอะสตูเดอะสตาร์ดอยู่ที่
ฝาก
อาร์ ซี เอ อยู่แล้วครับผมตรงข้าม ตรงข้ามอะไรนะไอ้ร้านอะไรนะร้าน
เออซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย
ร้านที่เยอะฮะ
คนคนจีนเพียบเลยฮะคุณชัยชนะ
ใช่ครับใช่ครับมันมีทั้งร้านหมาล่าแล้วก็ร้านผับเออสเปซพับอะฮะสเปซพับอะครับ
ฮะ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  เออแต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมถูกไหมฮะว่าว่าไม่ใช่ว่าไปเหมารวมถูกไหมฮะ
ผมไม่ได้เหมารวมใครนะครับแต่ว่าผมมองว่าวันนี้ในการปราบปรามอย่างชัดเจนเนี่ยต้องไล่เส้นทางการเงินทั้งหมดนะครับต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าวันนี้ว่าถนน
อืม
อาร์ ซี เอ ก็ดีถนนรัชดาก็ดีบรรทัดทองก็ดีเนี่ย
ครับ
ก็มีกลุ่มคนจีนสีเทาเข้ามาทำธุรกิจ ประกอบกิจกรรมเยอะเราก็ต้องมาดูว่า มีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ผมคิดว่าเป็นอาชญากร ตัวยง
ครับ
ที่เลวร้ายกว่าอาชญากรรมนะครับเพราะว่าเป็นการฆ่าคนทั้งเป็นนะครับผม
อืมเอ๊ะมันจะไปถึงขนาดว่าไปไปต่อหลังจากเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปถึงขนาดระดับอาชญากรรมอย่างอื่นหรือการค้ามนุษย์ยาเสพติดอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ผมว่าต้องไปต่อถึงที่อยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีท่านชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับก็เป็นคนที่ออกนโยบายในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับ
ครับ อืม
ก็ต้องเดินหน้าต่อเรื่องนี้อย่างเคร่งครัดเหมือนกันโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ
ครับ
ก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ มากนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าวันนี้อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆครับผม
ครับอืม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 อ่ะสุดท้ายฮะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตำรวจมีอะไรอยากจะฝากถึงรัฐบาลนายกแพทองธารหน่อยไหมครับ
ก็ผมก็ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าเรื่องนี้ต้องทำวาระแห่งชาตินะครับต้องทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ทั้งสามประเทศนะครับแล้วก็ต้องเดินหน้า
อืม
อย่าง เร่งด่วนแล้วก็จริงจังนะครับไม่นั้นจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า ถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ก็ให้ร้องเรียนมาที่กรรมการตำรวจได้เลยนะครับผม
ครับ
ในฐานะประธานก็ยินดีที่จะรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนแล้วก็เข้มงวดนะครับเพราะว่ามีประชาชนหลายคนที่ไม่ได้นำเข้ามาแล้วก็มีปัญหาอยู่
ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับเราก็อยากไปแก้ไขให้ทุกท่านนะครับผม
ครับครับเอ๊ะที่บอกว่าจะไปแม่สอดเนี่ยมีมีกำหนดวันที่อย่างเป็นทางการหรือยังฮะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันศุกร์หน้าครับผม
อ่าศุกร์หน้านะฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักข่าวตามไปนะครับคุณชัยชนะฮะ
ครับผม ยินดีครับยินดีครับผม
โอเคครับ